ตัวนี้คือจะช่วยในเรื่องของการทำให้ดินมีความ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของสารปรับปรุงดินอีกชนิดหนึ่งแม้ว่าตัวนี้จะมีลักษณะเป็นสารที่ช่วยบำรุงช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องดินที่แตกต่างจากสารปรับปรุงดินที่เราคุ้นเคยก็ตามในทางวิชาการก็ยังเรียกว่าตัวนี้นี่คือสารปรับปรุงดินอยู่นั่นเองตัวนี้คือจะช่วยในเรื่องของการทำให้ดินมีความชุ่มชื้นช่วยทำให้ต้นกล้าไม่ว่าจะเป็นกล้ายางกล้ามะม่วงกล้าทุเรียนกล้าไม้ต่างๆสามารถที่จะทนต่อการขาดน้ำ หรือทนต่อสภาวะที่ไม่ต้องมาคอยดูแลเรื่องการจัดการรดน้ำได้ยาวนานสารปรับปรุงดินตัวนี้ก็คือโพลิเมอร์หรือหลายคนจะเรียกว่าสารอุ้มน้ำโพลิเมอร์เดี๋ยวนี้มันแล้งยาวนานแล้งซ้ำซากไม่มีน้ำเลยเราจะทำยังไงดำรงชีวิตอยู่ได้สารอุ้มน้ำนี่มีการใช้ในประเทศไทยมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยอีสานเขียวพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยแล้งมากแล้งยาวนานก็มีการใช้สารอุ้มน้ำแรกๆเลยในพื้นที่อีสานแต่ก็ไม่ได้รับการยอมรับอะไรมากมายสารอุ้มน้ำโพลิเมอร์เนี่ยหลายคนอาจจะผ่านหูผ่านตามาแล้วเช่นดินวิทยาศาสตร์ที่เขาใส่สีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีส้มสีแสดอะไรต่างๆแล้วก็ไปใส่ภาชนะใสพวกแก้วขวดโหลปลูกไม้น้ำปลูกบัวปลูกพลูด่างหลายคนก็เคยสัมผัสมีอยู่ในผ้าอ้อมเด็กผ้าอ้อมผู้ใหญ่หรือเป็นผ้าอ้อมคนสูงวัยที่ขับถ่ายไม่เป็นเวลาส่วนผู้หญิงนี่รูปของผ้าอนามัยสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่มีส่วนประกอบของโพลิเมอร์อยู่ด้วยทั้งสิ้นเลยทีนี้ก็เอามาส่งเสริมพัฒนาช่วยในเรื่องของการปลูกป่าปลูกต้นไม้ก็คือในด้านการเกษตรนั่นเองการันตีว่าการใช้สารอุ้มน้ำโพลิเมอร์เนี่ยช่วยให้ต้นกล้ารอดตาย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยให้ต้นกล้าเนี่ยทนน้ำทนแดดทนฝนทนแล้งได้ยาวนานจริงๆแต่ใช้สารอุ้มน้ำโพลิเมอร์ผสมกับพวกทรายพวกดินเหนียวพวกอินทรีย์วัตถุนะครับอัตราส่วน ศูนย์ จุดสองห้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้กับพวกมะม่วงหิมพานต์สะเดายางพาราเปรียบเทียบกับต้นที่ใส่กับไม่ใส่ต้นที่ไม่ใส่เนี่ยมะม่วงสะเดาเนี่ยทนอยู่ได้สิบเอ็ดวันแต่กลุ่มที่ใช้สารอุ้มน้ำโพลิเมอร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้ต้นกล้าเนี่ยสามารถทนได้ถึงเก้าสิบสามวันสามเดือนกว่าโดยที่ไม่ต้องให้น้ำเลยนี่คือความมหัศจรรย์ของสารอุ้มน้ำโพลิเมอร์ซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยเป็นลักษณะของโครงสร้างคาร์โบไฮเดรตซึ่งมีโครงสร้างสลับซับซ้อนเหมือนตาข่ายและสามารถดูดซับกักเก็บน้ำเข้ามาในตัวเองได้ถึง สี่ร้อย บางชนิดบางเกรดเนี่ยได้แปดร้อยเท่าการใช้งานนะครับแปดร้อยเท่านี่คือมันเยอะมากเลยนะฮะหมายความว่าเอาโพลิเมอร์มากำอยู่ในมือเนี่ยหนึ่งกำมือเนี่ยถ้าไปให้มันดูดน้ำเนี่ยมันได้สี่ร้อยถึงแปดร้อยกำมือขยายตัวแต่ทางชมรมเกษตรปลอดสารพิษเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะให้แค่สองถึงสี่ร้อยเท่าความจริงแล้วเนี่ยสามารถพองขยายตัวได้ค่อนข้างดีในประเทศจีนก็มีการส่งออกมาที่บ้านเราเหมือนกันสารอุ้มน้ำโพลิเมอร์ของจีนเนี่ยกระสอบสีน้ำตาลเป็นถุงกระดาษตอนแรกเข้ามาก็ราคาถูกตีราคาของสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส เอ จีนนี่เพิ่งมาประมาณปี สี่ สี่เจ็ด สี่แปด นะครับตอนแรกก็ได้รับความนิยมเยอะบวมพองขยายใหญ่แต่ปรากฏว่าเนื้อของสารอุ้มน้ำเนี่ยเขาผุสลายได้ง่ายกว่าของสหรัฐอเมริกาก็จะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือสารอุ้มน้ำของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่ครองตลาดมาอย่างยาวนานเนี่ยใช้แล้วคุ้มสมัยก่อนเราก็มีการเอาไปปลูกไม้สักทองไม้ยางพาราปลูกกันทั่วประเทศเวลาเขาเศรษฐีนี่เขาปลูกสักทองเนี่ยปลูกสะเดาช้างหรือต้นเทียมปลูกทีกันเป็นร้อยไร่พันไร่ซื้อต้นกล้ามาต้นละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบตามเกรดสมัยก่อนก็มีกฤษณาอีกไม้หอมกฤษณาสะเดาต้นเทียมเยอะแยะเหมือนกันนะครับซื้อต้นกล้าเนี่ยต้นละต้นละยี่สิบหมื่นต้นก็สองแสน สองแสนเอาไปปลูกแบบทิ้งกว้างขุดหลุมเอาต้นกล้าปักต้นกล้าตายหมดตายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินเป็นแสนบาทแต่พอเขารู้จากเจ้าสารอุ้มน้ำโพลิเมอร์เนี่ยนะมันช่วยให้ต้นกล้ารอดตาย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สารอุ้มน้ำโพลิเมอร์เขามีลักษณะที่เป็นตาข่ายโครงสร้างแล้วก็มีโครงสร้างขนาดใหญ่ดูดน้ำเข้ามาในตัวเองได้ สองถึงสี่ หรือ แปดร้อย เท่าการใช้งานใช้ได้ทั้งแบบคลุกผสมคลุกผสมกับดินปลูกหรือรองก้นหลุมปลูกมีงานวิจัยของคุณทัศนีว่าถ้ารองก้นหลุมปลูกก็ดีกว่าให้ประสิทธิภาพที่ชัดเจนและเหนือกว่าผสมดินปลูกแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับการใช้ทั้งสองวิธีก็มี ประสิทธิภาพดีกว่าไม่ใช้แต่สารอุ้มน้ำโพลิเมอร์นี่เพื่อนๆถ้ามีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับเพราะว่าสารอุ้มน้ำมันก็คือตัวแทนของน้ำเอามาบริการเอามาเผยแพร่เอามาส่งเสริมให้เวลาเราว่างจากการทำไร่ไถนาอยากจะปลูกผักขายไม่มีน้ำต้องมีน้ำแบบจำกัดตัวสารอุ้มน้ำโพลิเมอร์ตัวนี้แหละจึงเป็นพระเอกขี่ม้าขาวคลุกผสมในแปลงปลูกผักไม่ต้องใช้น้ำเยอะขนาดต้นไม้ต้นใหญ่ๆอย่างพวกยางพารามะม่วงพืชอื่นๆทนแล้งได้ถึงเก้าสิบสามวันพืชที่ทนมากที่สุดโดยที่ไม่ต้องใช้สารอุ้มน้ำทนได้สิบเอ็ดวันยางพาราไอสารอุ้มน้ำโพลิเมอร์ตัวนี้เนี่ยช่วยให้ต้นกล้ารอดปลูกสักทองปลูกมะนาวปลูกทุเรียนปลูกปาล์มปลูกยางใช้สารอุ้มน้ำโพลิเมอร์ตัวนี้หนึ่งโลถ้าใส่หลุมละครึ่งลิตรสมมติว่าหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยได้สี่ร้อยลิตรถ้าใส่หลุมละลิตรก็สี่ร้อยต้นใส่หลุมละครึ่งลิตรได้แปดร้อยต้นซึ่งมีความประหยัดมีความคุ้มค่าความแห้งแล้งที่มันไม่ตรงตามฤดูกาลทำให้การปลูกพืชไร่ไม้ผลเรามีปัญหาภาคใต้นี่เจอความแห้งแล้งถึงขนาดเกิดไฟป่าเพื่อนๆเนี่ยต้องเคยได้ยินอินโดนีเซียเนี่ยมีปัญหาเรื่องไฟและควันนะที่ปกคลุม อินโดนีเซียและก็ลามมาตอนใต้ในควันไฟก็มีสารเอทิลีนทำให้ผักผลไม้แก่เร็วนะผลไม้เสียหายถูกเป็นจำนวนมากแต่ความแห้งแล้งนั้นถือว่าหนักสวนทุเรียนภาคใต้ ที่เจ้าของสวนไม่ดิ้นรนเนี่ยปล่อยให้ทุเรียนยืนแล้งตายมาแล้วนะฮะเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมาครับอันนี้เรื่องจริงนะครับคือไม่รู้จะทำยังไงมันแล้งจริงๆแล้งแบบ สามสี่ ปีติดต่อกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะฮะสามารถที่จะใช้สารอุ้มน้ำโพลิเมอร์ตัวนี้หนึ่งลิตรไปแช่น้ำในตุ่มในถังสองร้อยลิตรทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงหรือหนึ่งคืนเอามารองก้นหลุมปลูกขุดหลุมลงไปลึกห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบขุดเอาผิวดินด้านบนไว้ด้านหนึ่งผิวดินด้านล่างไว้ด้านหนึ่งเวลาปลูกก็เอาดินชั้นบนลงก้นหลุมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะใส่หินแร่ภูเขาไฟใส่ตัวสูตรเสมอปุ๋ยสิบห้า สิบห้าแล้วก็ใส่ตัววุ้นหรือโพลิเมอร์ไว้ด้านบนเอาตุ้มกล้าวางไว้บนโพลิเมอร์แล้วก็เอาดินชั้นล่างกลบไว้ด้านบนเพื่อให้มาสัมผัสกับอากาศอินทรีย์วัตถุด้านบนดินจะได้ดีเวลาต้นกล้าเขาฟื้นตัวประมาณหนึ่งสัปดาห์รากใหม่ออกมาเนี่ยเจอน้ำจากโพลิเมอร์หล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาต้นกล้าที่มี น้ำในลักษณะของเจลของวุ้นไม่ได้ท่วมมันจนปิดปากของรากหายใจไม่ออกอากาศออกซิเจนยังถ่ายเทได้สะดวกรากของต้นไม้ก็รากใหม่ออกก็ได้ความชื้นความเย็นอยู่จากโพลิเมอร์ไหลลงไปเจอปุ๋ยเคมีสูตรเสมออาหารสำเร็จรูปคนที่ทำออร์แกนิกก็ไม่อยากใช้ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็เจอปุ๋ยอินทรีย์เจอหินแร่จากธรรมชาติภูเขาไฟเจอหน้าดินชั้นบนที่อยู่ก้นทำให้ต้นกล้าเนี่ยเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องโตเร็วกว่าวิธีการอื่นๆที่ไม่ได้ทำเหมือนแบบนี้นี่คือข้อดีของสารอุ้มน้ำโพลิเมอร์วันนี้ผมคงรบกวนเวลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับชอบเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารพิษคิดถึงไทยกรีนอะโกรเท่านั้นนะครับผมมนตรีบุญจรัสและทีมงานขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ